โอเค สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมครับนนท์ alonza ครับ วันนี้ก็จะมา แนะนำนะครับ หรือรีวิวกล่องเดินหอบนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดจาก alonza นะ ตอนนี้เป็น v สี่ นะครับ มีฟังก์ชันเดินหอบ เก้า โหมดนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันกันขโมยในตัวด้วยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นหน้าจอตัวใหม่ล่าสุดนะครับ โอ แอล อี ดี นะครับ บอกหน้าจอบอกโหมดนะครับ เป็นแบบ digital display นะครับอ่าเดี๋ยวจะมา test ให้เพื่อนๆดูนะครับ แล้วก็ดูว่าเสียงแต่ละโหมดนะครับ เสียงจะหอบเพราะแบบไหนนะครับ มีมีหอบแบบไหนบ้าง เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมนะอ่านะครับ การให้เดินหอบนะครับ เพื่อนๆจะเดินตั้งเครื่องนะครับ ให้มันเร่งให้มีอ่ารอบเครื่องยนต์นะครับ มากกว่าเดิมอย่างน้อยต้องประมาณ หกถึงเจ็ดร้อย รอบ หรือเดินเบาประมาณที่ สองพันสองร้อย ถึง สามพัน รอบนะครับ เสียงเดินหอบมันถึงจะเพราะนะครับนี่ซึ่งตัวนี้ผมติดตั้งในตัวเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ ตัวนี้ก็คือทำเครื่องลูกห้าเจ็ดมานะครับ เสียงท่อท่อผ่านะครับ โอเคนะครับมาฟังกันนะครับ ตัวนี้ติดตั้งง่ายๆนะครับ ติดตั้งง่ายๆนะครับ ก็คือเป็นปลั๊กตรงรุ่นเลยนะครับ นี่นะครับ ก็มาเสียบเข้ากับตัว ตำแหน่งปลั๊ก ที พี เอส นะครับ ของเราเป็นปลั๊กตรงรุ่นมาให้เลยนี่ครับ เห็นไหมครับ เสียบตำแหน่ง ที พี เอส นะครับ เสียบเข้าแล้วเสียบออกนะครับ นี่ปลั๊กสามช่องนะครับ ที พี เอส นะครับ หรือว่าปลั๊กเรือนลิ้นเร่งนะครับ นะครับ นี่เลยง่ายๆนะครับ ก็ตัวนี้นะครับทดสอบในตัว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปาวานนะครับ อันนี้โหมดศูนย์นะครับ จะไม่หอบนะครับ คือ standard นะครับ อ่าเดี๋ยวมาลองดูนะครับ เดี๋ยวผมจะกดโหมดหนึ่งนะครับ นะครับ ถ้าจะให้หอบเพราะนะครับรถต้องมีอุณหภูมิเครื่องยนต์นะครับ ร้อนหน่อยนะครับ มันถึงจะหอบเพราะนะครับ เครื่องเย็นอาจจะหอบไม่ค่อยเพราะนะครับ อ่าในโหมดหนึ่งครับ นี่โหมดหนึ่งครับ ฟังนับโหมดหนึ่งนะครับ โหมดหนึ่งนะครับ อ่าโหมดหนึ่งโหมดหนึ่งนะครับ นี่นะครับ แล้วเวลาเราแตะคันเร่งนะครับ มันก็จะหายหอบนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมไม่หอบแล้วเห็นไหม นะครับ เราแตะเร่งมันจะไม่มันจะไม่หอบนะครับเราแตะเร่งแล้วนะครับ อ่ะ อันนี้โหมดหนึ่งนะครับ ฟังเสียงโหมดหนึ่งนะครับ พอแบบรัวๆหน่อยนะครับหอบรัวๆนะครับ ไปฟังโหมดสองนะครับ อ่ะอันนี้โหมดสองนะครับโหมดสองฟังเสียงครับฟังเสียง เนี่ยครับหอบหอบแน่นๆหอบเท่ๆนะครับนะครับ เวลาเบิ้ลนะครับหรือใช้งานปกติเวลาแตะคันเร่งก็จะหายหอบนะครับ นะครับหายหอบนะครับ นะครับ อ่ะไปต่อครับฟังโหมดสามนะครับ นี่โหมดสองนะโหมดสาม ฟังเสียงฟังเสียง อ่ะโหมดสี่โหมดสี่นะครับเดี๋ยวดูโหมดสี่นะ โหมดสี่จะหอบแบบกระแทกกระแทกนะครับนี่นะครับ อ่ะไปโหมดห้านะครับโหมดห้า เปลี่ยนปุ่มตรงนี้ครับกดปุ่มตรงนี้เปลี่ยนนะเป็นโหมด ฟังเสียงโหมดห้า โหมดห้านะครับ โหมดหกไป อันนี้โหมดหกนะครับโหมดหกนะครับ เบิ้ลตัดหอบเหมือนเดิมนะครับ โหมดเจ็ดโหมดเจ็ด อ่ะโหมดเจ็ดโหมดเจ็ดนะครับโหมดเจ็ดก็จะหอบช้าลงหน่อย นะครับหอบหอบหอบช้าลงหน่อยฟังหน่อยครับ อันนี้โหมดเจ็ดนะครับโหมดเจ็ด อ่ะ โหมดเจ็ดหอบช้านะครับ โหมดแปด โหมดโหมดแปดหอบหอบเหนื่อยๆครับหอบเหนื่อยๆช้าๆช้าๆนะครับ อ่าเป็นโหมดแปดโหมดแปด แล้วก็นี่ครับ ฟังก์ชันพิเศษนะครับโหมดเก้านะฮะฟังก์ชันพิเศษดูนะครับ เป็นโหมดล็อกนะครับ ตัวนี้คือโหมดล็อกกันขโมยนะครับนะครับ ถ้าเราเปิดโหมดนี้ไว้นะครับรถจะบิดคันเร่งไม่ขึ้นนะครับ แล้วเราจะดับไปเลยครับเห็นไหมครับนี่ครับบิดคันเร่งไม่ขึ้นนะครับสตาร์ทติดนะครับ เนี่ยสตาร์ทติดนะครับแต่บิดไม่ได้นะครับ นะครับสตาร์ทติด แต่บิดไม่ได้นะครับนี่นะครับ ก็เป็นฟังก์ชันเดินหอบของ alonza v สี่ นะครับตัวนี้นะตัวใหม่ล่าสุดนะครับก็เพื่อนๆคนไหนที่ใช้กล่องหอบที่ซื้อไปแล้วนะครับถ้าอยากจะส่งมาอัพเฟิร์มแวร์ใหม่นะครับอัพข้อมูลใหม่ก็ส่งมาได้เลยนะครับผมอัพให้ฟรีนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับก็ส่ง ติดต่อตัวแทนจำหน่ายหรือว่าติดต่อที่เพจร้านได้เลยนะครับ โอเคนะครับนี่ครับเป็นกล่องเดินหอบเก้าโหมดครับพอเรากลับมาโหมดศูนย์นะครับก็คือเข้าเข้าสู่ฟังก์ชันเดิม standard นะครับก็คือไม่หอบนะครับทำงานปกตินะครับ นี่นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับแต่ตัวนี้นะครับ ตัวกล่องเดินหอบนะครับที่เราติดตั้งกับคันเร่งนะครับหรือตำแหน่งเรือนลิ้นเร่งนะครับหรือว่า MAP sensor นะครับตัวนี้จะช่วยเรื่องของคันเร่งนะครับให้มาเร็วขึ้นมาไวขึ้นนะครับติดมือขึ้นนะครับ โอเคนะประมาณนี้นะครับก็เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองติดต่อสอบถามนะครับตัวแทนจำหน่ายหรือว่าที่เพจร้านได้เลยนะครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ